สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะคะ สั่งเครื่องหยดข้าวโพดสี่แถวนะคะ ตัวนี้สี่แถว จานคู่นั่งขับขาอิสระนะคะ เครื่องหยอดข้าวโพดสี่แถว จานคู่นั่งขับขาอิสระ ถังข้าวโพดสี่ถัง ถังปุ๋ยสองถังนะคะ ถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสนะคะ ตัวนี้ ความกว้างของคานนะคะ คือสองเมตรนะคะสองเมตรนะคะ คานเป็นคานสองชั้นนะคะ ตัวนี้ก็คือโช้ค โช้คมอเตอร์ไซค์นะคะ ตัวนี้ใบขี้เมานะคะ ลูกปืนข้างละสองตลับรวมเป็นสี่ตลับนะคะ ใบกบก็มีสองใบนะคะกงจักรมีสองกงจักรเท่ากับเครื่องนี้ ใช้คนทำงานสองคน เพราะว่าเราแยกเผาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เผาแยกไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ ของตรงปกค่ะ ของตรงปกนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ มีของสต็อกไว้มากมายเต็มโกดังเลยค่ะ เต็มโกดังเลยนะคะ สั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันทีนะคะ ถ้าไม่มารับเองก็ส่งทางไปรษณีย์นะคะ เก็บเงินปลายทางค่ะ นะคะ ของไปถึงไปรษณีย์อำเภอวังน้ำเย็นนะคะ ไปรษณีย์ก็โทรหา เราก็ไปรับของที่ไปรษณีย์แล้วจ่ายเงินที่ไปรษณีย์ ทางร้านของเราไม่ ให้มัดจำนะคะ คือไปถึงปุ๊บของไปถึงปุ๊บเราก็ไปจ่ายที่ไปรษณีย์แล้วรับของที่ไปรษณีย์ทันทีค่ะ ถ้าบอกว่าให้มัดจำไม่ใช่ร้านกงจักรการเกษตรนะคะ ร้านอื่นนะคะ ไม่ใช่ร้านเรา อาจจะเป็นเพจปลอมก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นระวังนะคะ ตัวนี้ไม่ได้มัดจำนะคะ ของไปถึงถึงจ่ายเงินนะคะ อย่าไปมัดจำนะ ของไปถึงถึงจ่ายเงินให้นะคะ ของมาตรฐานนะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอวังน้ำเย็น จังหวัด สระแก้วมากนะคะ เดี๋ยวนี้กำลังจะถอยรถขึ้นมาเพื่อนำส่งไปรษณีย์นะคะ เพราะว่าเครื่องนี้มันไกลนะคะ เราก็ส่งทางไปรษณีย์แล้วเก็บเงินปลายทาง แต่ของเราตรงปกค่ะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าของไม่ตรงปกนะคะ ตรงปกแน่นอนค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วมากนะคะ ที่อุดหนุนสินค้าร้านของเราไว้วางใจร้านของเราค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สนใจทักมาเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ